Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a ratchet. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Now that she wears, she wears in a jacket. I just wanna get her all alone.
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมก็จะมาปลอมตัวเป็นบอทนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบกับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ดูฟรีต้องดูด้วยไลค์นะครับผมจะขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้ดำวันนี้น้องดำมาคนเดียวนะครับ น้องดำมาโซโล่นะครับไม่ได้มากับเพื่อนนะครับแต่ก็มาสุ่มเจอผู้เล่นอีก3คนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยน้องดำอยู่ข้างล่างเฮ้ยมาดิเอ้ย เอาไงเอาไงมาไงครับ โอ้ยิงเม็ดเดียวถึงกับแอบเลยเหรอฮะถึงกับแอบเลยเหรอนายนี่โหลเหรอเพื่อนครับ เฮ้ยอยู่ข้างบนนี่เหรออยู่ด้านล่างนะฮะ มาขอหัวนะน้องดำขอหัวนะ ดำขอหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออไปจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน หัวนะหัวนะระวังหัวแตกนะระวังหัวแตกนะครับระวังหัวแตกนะครับ มายังไงนายยังไงแป๊บนึงนะเราพันยาก่อนนายนายรอเราก่อนได้ไหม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 รอก่อนได้ไหม ขึ้นมาแล้วไงมาดิ เออขอหัวหน่อยแล้วกันขอหัวหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยอู้ฟุกตะกี้ฟุกเฮ้ย เฮ้ย ไม่ฟุกหรอกก็ฝีมือน้องดำนั่นแหละ ดูครับผมยิงหัวร่วงไป3ตัวนะฮะ ดู มีใครร้องปอผมหรือเปล่าครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ ตอนนี้เราหาไม่เจอเราไม่รู้เราพันยาก่อนเดี๋ยวตายไงอีกตัวหนึ่งดูเหมือนว่าเพื่อนน่าจะยิงอยู่แถวนั้นโอเคถ้ามีคนแต่งตัวบอดเหมือนผมแล้วก็แบบยิงหัวโหดอย่างเงี้ยคือทุกคนจะร้องโปรไหมเป็นผมผมก็ร้องนะ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้เราก็กล่าวหามันไปมั่วๆไงเฮ้ยมึงเล่นโปรหาแม่มึงเลยเงี้ย <laughs> อวสานดาวตกครับผมโอ้เรานี่เป็นด่านเรือแตกครับ เรือล่มกลางหนอง อยู่ไหนฮะเรือล่ม เรือล่มแล้วคนอยู่ไหน อยู่ไหนครับนี่อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ เอ้า มาดิครับผมมาดิครับยิงโหดเหมือนโกรธใครมาครับ ยิงโหดเหมือนโกรธใครมาครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ายน้ำทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะอยู่ข้างบนครับ โอเคผมเปลี่ยนเลดอีเกิลก่อนนะเพราะว่าผมจะขึ้นทางนี้ นายใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเราขอโทษว่ะโอเคเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนายฝากด้วย นายช่วยด้วยเพื่อน นายต้องสู้ ฝีมือได้ก็มีเหมือนกันนะเนี่ยนี่เลยผมว่า ยิ่งมีแบบหมวกอย่างเงี้ยมันดูมันแบบมันยิ่งเหมือนดูเหมือนบอทมากยิ่งขึ้นนะทุกคนดูดีๆนะ นี่เห็นไหม มันจะยิ่งดูเหมือนเป็นไก่ที่ยิงหัวที่โหดเนี่ย จะบอกดูว่าเป็นไก่ที่ยิงหัวโหดที่สุดนะในแมตช์เลย <laughs> แล้วคนมันก็จะคิดว่าผมเล่นโปรนะครับ แคนแรมโบไม่มีใครเล่นโปรนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเหรอครับ มาแล้วเหรอครับ เดี๋ยว แป๊บนึงมาแล้วเหรอครับ มาแล้วเหรอครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเหรอครับเจ็บเหรอ ซ้ายมานะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไปบ่ได้เลยเด้ดิเฮ้ยใจเย็นดีครับน้อยใจเย็นดีประคาขวมึง3ตัวเลยเหรอ3ตัวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอลไม่ติดไอ้บอลไม่ติดเดี๋ยวใจเย็นกันแล้วกันแล้วกันแล้วกันโอ้ <laughs> โอ้พี่ตายเลยอ่ะดูดิมันจ้องเอาผมคนแรกเลยดูดิมันเริ่มสงสัยแล้วว่าผมเล่นโปร <laughs> มันคงจะไอ้เหี้ยโปรมึงเล่นโปรหาแม่มึงเลย <laughs> มันก็จะเป็นทำนองนี้แหละมาครับผมจะจับด้านซ้ายนะครับเฮ้ยมีตัวมามีตัวมา เอาละครับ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 ลองโปรไปดิครับลองโปรไปดิครับลองโปรไปดิครับ มาดิครับ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ เอาไงล่ะครับเอาไงล่ะครับเอาไงเหรอเอาไงเหรอ มันมีตัวซ้อนนะเดี๋ยวผมซ้ำดีกว่า อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาไงนี่ตัวดึงเฮ้ยโอ้โหเกิน น้องบอทมาแล้วนะครับหลีกทางให้น้องบอทด้วยวันนี้น้องบอทจะมายิงคนนะครับดำอยู่นี่นะครับรอดำก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอกน้องดำหน่อยดำไปได้ครับระวังดำนะระวังน้องดำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังน้องดำนะครับหัวแตกไปหนึ่งครับ เฮ้ยเป็นไหนฮะ เฮ้ยดำดำนี่ไงเจอ skill ดำเป็นไงเจอ skill ดำเป็นไงเจอ skill ดำเป็นไง เจอ skill ดำเป็นไงเอาไงตามยิงเท้าครับ โอ้โหว่าจะยิงเท้าซะหน่อย ระวังนะครับระวังนะระวังนะ ผมต้องลงตรงนี้ว่ะเฮ้ยไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวมันปาระเบิดมาฮะ เราต้องใจเย็นก่อน มาปานักใช่ไหมฮะ อ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า มุมนี้เราเล่นยากนะครับ จะเป็นต้องอ้อมครับผม เฮ้ยโอ้โหดูเลือดดิโอ้ไม่ไหวแล้ว อย่าให้น้องดำต้องเปิดโปรลูกซองอีกรอบนะครับ พอดีว่าน้องดำก็ไม่อยากชอบเท่าไหร่นะครับ มาใครจะเป็นรายต่อไป มาดิฮะ โอ้นายไม่ใจว่ะเพื่อนนายไม่ใจว่ะ ซ้ำก่อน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 มาใครจะว่าต่อไปมาดิมา อยู่ไหนครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไง แต่ว่ามันไม่เข้าหัวเลย <laughs> มันไม่เข้าหัวเลย อยู่ตัวไหนกันหมดครับอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ไงนี่ไงเอ้ยเจ้า โดนลุมนี่เป็นมงคลแก่ชีวิตที่หายเลยตอนนี้ศัตรูคือสกอร์นำนะ โอ้ยไปจะไปติดเลนบักฮาขวมึงเอ้ยบักปอบมึงติดเลนหาแม่มึงเอ๋ตรงนี้มีไหมครับ อ่ะดาวไปหนึ่งครับ ล็อกโปไปดิ ยิงหัวยิงหัวยิงหัว ยิงหัวแต่ขึ้นสังหาร what the fuck holy fucking shit ไม่ดีด้วย ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนจะมีคนมาครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามีคนมา อ้อมหลังแป๊บ มานี่ มานี่ ทางนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีแล้วมันอยู่ทางไหนวะเนี่ย มันอยู่ไหน โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยอยู่ทางคุณกลับมาบอกกูไหม ก็ใช่เนอะมันจะบอกได้ไงก็เราปิดหูฟังถึงเราบอกไปแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง ผมผิดเอง ผมแล้วผมเดินเข้ามาทำไมวะเนี่ย ไหนครับ อยู่ไหนครับ ข้างบนหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ไหน เดี๋ยวเจอน้องดำนะครับน้องดำไปแล้วหลีกทางให้น้องดำ ดำมาแล้วนะครับดำมาแล้วนะครับ น็อกไปหนึ่งโอเคตัวสุดท้ายดำขอตัวสุดท้ายดำขอบอกแล้วว่าตัวสุดท้ายดำขอเป็นไงล่ะโดนยิงหัวเป็นมงคลแก่ชีวิตเหลือเกิน <laughs> โอเคซื้อไอวอลมาครับ ตอนนี้ผมมีไอวอลประมาณ5ลูกนะครับเกมนี้จะเป็นเกมปิดฉากนะครับถ้าใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับ โอเควันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่ผมเล่นจบเกมไปเนี่ยไอดีผมจะโดนแบนหรือเปล่า <laughs> หยิบทอมสันมา ชืบน็อกหนึ่งครับ น็อกสองน็อกสองเอ้ยเข้าหัวไม่แตกเอ้ยน็อกสอง น็อกสามโอ้โหเจอน้องดำยิงหมดเลยครับ มาฮะอยู่ไหนฮะตัวสุดท้ายโผล่ออกมาเลยฮะเกมจะปิดแล้ว สวัสดีครับ มีครับมีคนอยู่หรือเปล่าครับมีคนอยู่หรือเปล่าครับโอ้โห <laughs> ยิงหัวไป4ตัว ไม่รู้ว่ายิงหัวหรือเปล่านะเพราะว่ามันน่าจะมีประมาณ1ตัวแหละที่ยิงที่ยิงตัวตาย <laughs> เป็นไงร้องโปไปที่ <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้นี่ก็ ภารกิจเราสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่ stream เวลา 19:30 น.นะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปใหม่ๆพี่นะครับพี่ลงคลิปประมาณ9 โมงนะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ
みんなどっか行っちゃったよ。手のもんじゃったつまんないね。雪の中で。